สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก Channel วัตฟอร์ด Raptor และวันนี้เรา อยู่กันที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้อยู่กับรถหล่อๆเห็นไหม ก็เลยต้องแต่งตัวหล่อนิดนึงนะ คันนี้เป็น Everest รุ่น Trend นะแต่งแบบ clean นะสำหรับคนที่ชอบ ไม่ได้ต้องการแต่งเยอะนะต้องดูเลยคันนี้นะฮะคันนี้แต่ง clean นะ เรา จัดให้นะครับผมถึงโชว์รูมนะฮะ มาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคันนี้เป็น Everest รุ่น Trend ราคารถเนี่ยอยู่ที่1,354,000 บาท ราคานี้ ยังไม่รวมกับ ชุดตกแต่งนะครับผมคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันทีละจุดนะครับผม ตัวด้านหน้าเนี่ยที่เห็นก็คือเป็น ชุดแต่งแบบRaptor V6 ใช่ไหมตัวนี้ก็คือเป็นสเกล1:1นะครับผมคันนี้เปลี่ยนอะไรบ้างก็เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะฮะนี่จะมีไฟแบบนี้ ตัวรุ่น Trend เนี่ยเขาจะมี daytime running light แบบนี้นะฮะนะ ตัวกระจังเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมจะเป็นแบบเต็มนะปกติ ตรงนี้มันจะมีเป็นเหมือนกับว่า เป็นส่วนของกันชนนะแต่ว่า ตัวชุดกันชนเนี้ยก็คือชุดกระจังอันเนี้ยเป็นแบบ Raptor เลยนะครับผมแล้วก็ ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นกันชนทรง Raptor นะชิ้นงานเนี่ยเป็นเกรด OEM นะเป็นงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรงานฉีดเหมือนกับตัวกันชนเดิมๆจากโรงงาน ซึ่งจะมีความแข็งแรงนะเนี่ย จะมีความแข็งแรงมันไม่ใช่เป็นงานแบบว่า พลาสติกนะพลาสติกที่เป็นเหมือนคิ้วล้อนะถ้าเป็นพลาสติกแบบคิ้วล้อชิ้นงานมันจะบางประมาณสัก2 มิลนะ2 มิลก็ตัวนั้น มันก็เหมาะกับทำคิ้วล้อนะแต่ว่าตัวชุดด้านหน้าเนี่ย มันต้องการความแข็งแรงนะเวลาเราไปปะทะหรือว่าไปเฉี่ยวเล็กน้อยเนี่ยก็ มันก็จะไม่แตกนะอันนี้ก็จะเป็นงานเกรด เดียวกับตัวกันชนเดิมนะครับผม ส่วน ชิ้นงานที่เป็นแบบว่างานแวคคัมนะผมก็ จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปด้วยความร้อนนะตัวนั้น มันจะ เวลาใช้ไปนานๆสักประมาณสัก2 ปีนะอายุประมาณสัก2-3 ปีเนี่ยมันจะมีความกรอบนะฮะ เราแบบว่า ไปผลักนิดเดียวก็แตกได้เลยนะอันนี้คือรถผมเคย ใส่อยู่นะแล้วก็ ไปแตกมาแล้วนะ ไปชนแปะนิดเดียวเองนะครับผมเดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์คันนี้ได้เครื่องยนต์ 2,000 นะครับผมดีเซลนะ170แรงม้าแรงบิด 405 นะครับนิวตันเมตรนะนี่คันนี้ก็ ติด โช้คอัพขึ้นไปนะติดโช้คอัพให้ ลูกค้าไปเลยนะครับผมนี่ปกติเขาจะเป็นก้านเหล็กนะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่เป็น <coughs> gen ที่2นะเครื่องยนต์ EcoBoost นะฮะตัวนี้ สังเกตว่ามันจะเล็กนะคืบเดียวเองนะ ก็เป็นการลด แรงเสียดทานของเครื่องยนต์โดยการ ตัวเสื้อสูบตัวเสื้อเครื่องยนต์เนี่ยใช้เป็นอลูมิเนียมแบบหล่อนะครับผมแล้วก็มีการเคลือบสาร เพื่อลดแรงเสียดทาน ภายในเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็เพิ่ม แรงดันของหัวฉีดนะฮะหัวฉีดเนี่ยเป็นเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ หัวฉีดแบบ piezo นะก็จะมีแรงดันบาร์ที่สูงขึ้นฉีดน้ำมันแบบได้กระจายมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ ประกอบกับตัวเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับผม170แรงม้านะอยู่ตรงนี้นะฮะเทอร์โบณตำแหน่งเทอร์โบอยู่นี้นะฮะแล้วก็ ตัวสายพานที่เป็นโซ่ราวลิ้นเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นโซ่ราวลิ้นใช่ไหมครับก็ มันก็จะมีแรงเสียดทานเยอะนะครับผมตัวนี้เปลี่ยนเป็นสายพานราวลิ้นนะ อายุการใช้งานเนี่ย 240,000 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ <coughs> maintenance กันที่ 240,000 เลยนะตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งนะครับผมที่เปลี่ยนไปก็คือหน้าห้องเครื่องเนี่ย ปกติจะมีพัดลมนะฮะที่อยู่หน้าเครื่องที่เป็นแบบสายพานมูเล่เห็นไหม ตรงนี้หายไปแต่มาอยู่ฝั่งนี้แทนนะครับผมก็ใช้เป็นพัดลม ไฟฟ้าแทนนะใช้พัดลมไฟฟ้าแทนก็ใช้กำลังจาก แบตเตอรี่นะครับผมไม่ได้ดึงกำลังจากตัวเครื่องยนต์เนี่ย ตัวเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นแล้วตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะทำงานที่ได้เต็มประสิทธิภาพนะ แรงม้าแรงบิดก็ ไม่ได้ตกหย่อนนะครับผมแบตเตอรี่ ของรุ่นนี้ได้เป็นแบบ AGM แบตเตอรี่นะฮะเป็นแบตเตอรี่ สัญชาติเกาหลีนะฮะ ก็ เป็นค่าภาษาช่างก็เรียกว่าแบตเตอรี่แบบเจลนะภายในเนี่ยจะทำเป็นแบบโครงกริดนะโครงกริดก็จะเป็นแบบ เหมือนแบบเป็นห้องซอยๆซอยๆนะ แล้วก็ มีตัว เขาเรียกอะไรใยแก้วนะครับผมแล้วก็มีน้ำกรด นะครับอยู่ตามช่องนะฮะ ข้อดีคือเวลาเราไปลุยไปออฟโรดเนี่ย รถมันจะเอียงไม่ว่าจะเอียงไปทางไหนนะครับผม น้ำมันไอ้น้ำกลั่นตัวนี้ก็จะไม่หกออกมานะครับผมแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างคือตัวนี้ มันจะจ่ายไฟได้เยอะนะเพราะว่ารถฟอร์ดเราเนี่ย เป็นรถที่แบบว่า ระบบไฟค่อนข้างเยอะนะฮะระบบไฟ เยอะมากนะเราก็เลย จ่ายไฟให้เพียงพอกับระบบไฟต่างๆนะครับผมตัวไดชาร์จเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น250แอมป์นะครับผมตัวนี้นะกำลังตรงนี้ก็จะเยอะขึ้นนะแล้วก็ วางในตำแหน่งสูงนะครับผมทำให้รถเราเนี่ยลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรนะครับผมสำหรับ รถเดิมๆนะ อันนี้ยังไม่ยกก็คือ 80 เซนนะครับผม ก็ตัวนี้ต้องมีการออกแบบตั้งแต่แรกนะ ไม่ใช่ว่ารุ่นอื่นจะทำได้นะครับผมตัวนี้ต้องมีการออกแบบเพราะว่ามันจะมีเรื่องของแรงเหวี่ยงน้ำหนัก เครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็คือ เราออกแบบแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ โฉมแรกๆนะ ถ้าลูกค้ารู้จักก็คือ T6 นะปี 2012 ถึงปัจจุบันนะครับผมก็ประมาณ 10 ปีนะ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะแยกโซน ตรงนี้เป็นโซนที่เป็นท่อเย็นนะ ท่อน้ำยาหล่อเย็นจะอยู่ฝั่งนี้ทำให้ ฝั่งนี้จะไม่มีความร้อนเลยนะทำให้ รถเราเวลาขึ้นไปขับขี่เนี่ยมันจะเย็นเร็วนะครับผม รถมันจะเย็นเร็วสำหรับตัวนี้ก็จะมีตัวฮีเตอร์ด้วยนะมีฮีเตอร์มี คอยเย็นแล้วก็มี แอร์ที่แบบว่าแยกกันระหว่างซ้ายกับขวานะสำหรับ สองด้านนะครับผม ตัวหม้อลมเนี่ยรุ่นนี้ไม่ได้ใช้หม้อลม Electronic Brake Booster นะก็เป็นหม้อลมธรรมดา เพราะว่ารถรุ่นนี้ไม่ได้มี Adaptive Cruise Control นะครับผมซึ่ง ถ้าเป็นพวก Adaptive Cruise Control ถอยจอดเนี่ยก็ต้องมันจะบังคับ รถนะครับผมเบรกเองอะไรเงี้ยคือมันต้องใช้ เบรกไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้ก็ติดตั้ง ชุดกันหนูเข้าไปนะฮะนี่ปกติก็จะไม่มีหรอกนะก็โล่งๆนะ ก็อันนี้ก็กันไว้ให้ลูกค้านะครับผม ตัวเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์6 speed นะครับผมตัวเกียร์6 speed ก็ใช้มาตั้งแต่ปี 2012 นะก็ พัฒนาเรื่อยๆขึ้นมา ก็จนมีความ smooth มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ feeling ของการขับขี่เกียร์6 speed เนี่ยจะไม่เหมือนกับเกียร์10 speed นะมันจะแบบว่า ตึงๆหน่อยมันจะดึงๆนะ ส่วนวิธีปิดก็เราก็ เอาฝากระโปรงไว้ประมาณ1ฟุตแล้วก็ปล่อยลงเลยนะมันก็จะปิดของมันเองเพราะว่า เราไม่สามารถกดได้เพราะว่ามัน ฝามันหนักนะของเราเนี่ยฝามันค่อนข้างหนักนะฮะ เนี่ยมาดูชุดแต่งกันต่อนะตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ถูกติดตั้งเข้ามา อันนี้เป็นกล้องที่ติดตั้งเพิ่มนะ เป็นกล้อง360องศานะครับผมก็จะติดตั้งตรงนี้กับ ตรงหูกระจกข้างนะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ในชุดแต่งของ Raptor ตัวนี้ก็จะได้ คิ้วล้อไซส์6นิ้วประมาณนี้นะตัวนี้ไม่ใช่งาน vacuum นะครับไม่ มันจะมีความหนานะ นี่หนาประมาณสัก4มิลได้นะครับผมอ่ะ ก็มาดูกัน ช่วงล่างคันนี้นะครับผมเนี่ยเดิมๆไม่ได้ยกสูงนะฮะคันนี้ feeling เดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนล้อเข้าไปคันนี้ใส่ล้อแท้เป็นล้อ Wake Wheel นะซึ่งเป็นล้อที่อยู่ในกระแสในการแต่งรถ Everest นะครับผม แนวสุลต่านดูไบหรือว่าเวลาหรือที่เรียกว่ารถทรงโหลดแล้วก็ใส่เบรก custom นะครับผมคันนี้ก็ ติดตั้งล้อเวกเข้าไป offset บวก15นะครับผม offset บวกก็คือหมายถึงว่า ระยะระหว่างขอบล้อกับตัว ที่ยึดน็อตนะครับผมมันจะใกล้กันนะ นี่พอเป็น offset บวกปุ๊บล้อก็ไม่ได้ล้นออกมาจากรถนะถ้าลูกค้าอยากได้ ทรงแบบว่าล้นก็ ใส่เป็น offset ติดลบนะยิ่งติดลบมากเท่าไหร่ ยิ่งเลี้ยวติดมาเท่านั้นด้วยนะนี่ ถ้าเกิดล้อมันล้นเนี่ยมันจะเลี้ยวติดบริเวณนี้เราต้องทำการ custom ซุ้มนะครับผมเก็บงานปาดซุ้มนะซึ่ง งานส่วนตรงนี้ก็คือเราทำออกจากโชว์รูมเลยนี่ วันนี้ที่มารีวิวก็ ลูกค้าสามารถออกรถนะ ได้ที่เราเลยนะครับผม ก็ จะมี contact อยู่ตามคำอธิบายนะครับผมสามารถออกรถได้นะครับผมแต่งแบบไหนก็ได้นะ อยากจะติดเบรกใส่โช้คนะครับยกสูงโหลดนะฮะ เราทำครบจบที่โชว์รูมเลยนะครับไม่ต้องไปที่ร้านนะให้มันจบที่โชว์รูมเรานะ ตัวนี้ยางก็ยาง ในกระแสเหมือนกันยางโตโยไทนะตัวนี้ก็ made in Japan นะผมก็เป็นยาง RT ถามว่าตัวนี้ดังไหม ก็ไม่ดังมากนะ ถ้าเทียบกับยาง HT ซึ่งเป็นยางแบบติดรถมานะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าไม่ดังมาก ที่สำคัญมันหล่อนะฮะมันหล่อเนี่ยลายคือเขาแบบ มันไม่ใช่ MT นะถ้า MT คือจะเสียงดังนะเสียงดังแบบนกคูอะนะแต่ว่าอันนี้คือยาง RT นะครับผม ก็จะเป็นยางที่อยู่กึ่งระหว่าง All Terrain นะครับกับ Mud Terrain ฮะนี่ RT แล้วก็ด้วยความที่เป็น Made in Japan เนี่ยเขาใช้ยาง แท้นะไม่ใช่ยางสังเคราะห์นะแล้วก็ คุณภาพของยางเขาค่อนข้างดีแล้วก็ค่า tread wear เขาต่ำค่า tread wear เนี่ยจะคุม เรื่องของความนุ่มนวลของยางนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับ เรื่องยางนะซีรีส์ยางเนี่ย265 55 20นะครับผม มาดูด้านข้างตรงนี้จะสังเกตว่าจะมีกล้องเพิ่มเข้ามานะ ตัวนี้เราก็ติดเพิ่มเข้าไปนะเป็นกล้อง360เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่า มันจะมีภาพออกยังไงนะนี่ กล้องตรงนี้เลยครับ นี่ภายในก็เป็นโทน สีดำนะสำหรับตัว Everest รุ่น Trend นะครับผมเบาะคนขับเนี่ยจะได้เป็นไฟฟ้านะฮะ แอร์แบ็กให้ไปเลย7ใบนะทุ่มๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ นี่คุมโทนเป็นสีดำนะครับผมคันนี้พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยได้มาจากโรงงานนะฮะแบบนี้ เป็น รถกระบะเจ้าเดียวที่ให้พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าของ Ford เนี่ยไม่ได้เป็นมอเตอร์ที่บังคับตรงนี้นะจะเป็น rack ที่อยู่ด้านล่าง rack ที่อยู่คุมล้อเลยนะที่เป็นก้านประมาณนี้ถ้า ลูกค้าลองก้มดูมันจะมี rack ไฟฟ้าตัวนี้นะตัวนี้มันจะคุมที่ข้างล่างเลยทำให้ตรงนี้เบา แต่ว่าเวลาเราขับขี่ที่ความเร็ว สูงนะมันก็จะตัด การทำงานนะครับพวงมาลัยมันจะหน่วงขึ้นนะแล้วก็ มันก็จะ feeling ขับง่ายๆนะสำหรับ พี่ๆที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ ขับได้โคตรง่ายผมบอกเลยว่าโคตรง่ายแล้วก็ เบาะไฟฟ้าก็ปรับได้8ทิศทางนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะ พวงมาลัยสามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับผม4ทิศทางนะปกติ รุ่นโฉมก่อนจะดึงออกมาไม่ได้นะก็อันนี้มันก็จะเหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่มากขึ้นนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้ายังไม่จบนะก็จะมีระบบ pull diff นะครับผมระบบ pull diff คืออะไรเวลาเรา ถ้าพี่ๆเคยไปวิ่งใน ร่อง10 ล้อใช่ไหมพวงมาลัยเขาจะแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะพวงมาลัยมันจะแบบอย่างนี้ แต่ว่าในระบบ Pull Diff เนี่ยคือมันจะ control พวงมาลัยแบบ ไม่ให้ส่าย แต่ถามว่าข้างล่างมันส่ายไหมข้างล่างส่ายแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยมันจะไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะและอีกหนึ่งอย่างที่สังเกตได้คือตัวนี้เวลา <coughs> เรา ไปเหาะบนสะพานอะ เวลารถมันลอยปุ๊บแล้วก็ตกลงมาเนี่ยพวงมาลัยมันจะไม่แบบส่ายนะครับผมตัวนี้คือระบบ Pull Diff นะทำให้รถเนี่ยมันมีความปลอดภัยในการ ขับขี่มากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็รุ่นนี้ก็จะมีแบบระบบ ESP ESP ก็เป็นระบบ ป้องกันลื่นไถลนะเวลาเราไป ยูเทิร์นแรงๆเนี่ย ตัวเราเนี่ยจะนั่งอยู่ในรถแบบตรงๆตั้งตรงเนี่ยหรือว่าเวลาเรา ไปเข้าโค้งนะเข้าโค้งแบบว่า เขาค้ออะไรเงี้ย เราก็จะนั่งแบบเฉยๆแต่ว่าตัวรถอะ ตัว ESP เนี่ยมันจะจัดการล้อ4ล้อเนี่ยไม่เท่ากันนะมันจะมีการสั่งเบรกสั่ง ABS สั่ง EBD EBD ก็คือกระจายแรงเบรกนะตัวนี้ก็คือ ไม่ได้เบรกเท่ากันทุกล้อนะมันจะมีระบบ EBD เนี่ยเข้ามาควบคุมล้อนะล้อไหนที่มันแบบเหมือนจะมีการสลิปมีการอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าเข้ามาจัดการให้รถเนี่ย วิ่งตรงๆนะตัวนี้ทำงานแบบ เสี้ยววินาที ลูกค้าแบบว่าไม่ทัน รู้สึกนะผมอันนี้คือผม option เนี่ยผมเคยใช้อยู่เป็น ระบบ ESP ROM นะอีกอย่างคือ ROM Roll Over Mitigation ตัวนี้ก็คือเป็นระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะซึ่งมันจะใช้เซ็นเซอร์ ในการตรวจจับ นะครับมันจะมีอยู่ตาม ล้อหน้าล้อหลังอะไรประมาณนี้ ถ้ารถมันเกิดอาการเอียงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่า ไปสั่งพวก ESP EBD อะไรพวกนี้ ABS ทำงานของมันเองนะอันนี้คือเสี้ยววินาทีระบบพวกนี้คือ เป็นระบบที่มองไม่เห็นนะผมระบบที่มองไม่เห็นส่วนระบบที่มองเห็นก็คือพวก หน้าจอทัชสกรีน10 นิ้ว เนี่ย10 นิ้วหน้าจอมาตรวัด10 นิ้วนะตัวนี้เป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลนะครับเห็นไหม กุญแจไม่อยู่ นี่ มาเป็นดิจิตอลแล้วก็มีโหมดขับขี่นะรุ่นนี้น่าจะประมาณสัก4โหมดนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนแบบ เหมือนโทรศัพท์เลยนะครับถ้ากดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะนี่หัวเกียร์ก็เป็นออโต้แบบ6 speed นะครับนะแล้วก็มีโหมดเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับผม เนี่ย ก็ถือว่ามีความหรูหราแล้วก็เพียงพอกับการใช้งานนะสำหรับราคา 1,354,000 เนี่ยผมว่า ถือว่าคุ้มนะแล้วก็เรา สามารถที่จะเอามาแต่งหรือว่า เอามาจัดทรงอะไรได้หมดนะ อ่ะมาดู ตอนหลังบ้างครับอ่ะ นี่ฮะ ตอนหลังเนี่ยเบาะนะครับผมเป็นแบบ 40-60 นะนี่ก็ ประมาณนี้แล้วก็พับได้แบบว่าเรียบๆเลยนะครับผมส่วนเบาะคู่หน้าเนี่ยมันจะนอนได้180องศานะครับผมสำหรับ Next Gen รุ่นเนี้ย อันนี้ ผมคิดว่าไม่มีใครบอก แต่จริงๆมันนอนได้เนี่ย เราสามารถปรับนอนได้เลยนะ ก็คือเวลาเราเหนื่อยล้าเนี่ยเราก็ เดินเข้าป่าไม่ใช่ เราก็นอนนะครับในรถเราได้เลยนะ นอนตัวนี้มันเอียงแบบ180องศานะก็อาจจะไม่ต้องนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขับต่อได้นะ ไม่ต้องไปนอนโรงแรมนะมันก็สามารถเดินทางได้ต่อนะ สำหรับ ไอตัวเบาะตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นประเด็นสำหรับบางคนนะเนี่ยเบาะตัวเนี้ย บางเขาก็อาจจะเปรียบเทียบว่าบางรุ่นนะบางรุ่นรถญี่ปุ่นนะมัน ตัวเนี้ยเวลาของเราพับจะพับแบบนี้ใช่ไหมนี่แบบนี้นะครับผมแต่ว่าของ Ford เนี่ย เขาของยี่ห้ออื่นเขาจะพับแบบ เหมือนแบบว่าตบขึ้นนะ มันจะแหวกปุ๊บปุ๊บอะไรประมาณนี้แต่ของ Ford เขาเน้นที่ความปลอดภัยนะผมก็ ส่วนมากเบาะของ Ford เนี่ยจะเป็นรางติดอยู่กับตัวแชสซีนะฮะในนี้มันก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับตัวนี้จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้จะ Ford จะไม่ทำแบบว่าพับไปอย่างนี้เนื่องจากว่าเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนะเวลาเราขับขี่นะเวลาเราขี่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะ ถ้าเราคาด belt นะเราก็จะไม่กระเด็นออกมาจากรถนะฮะนี่ก็ เหตุผลตรงนี้ก็เรื่องความปลอดภัยนะครับผมอ่ะ fitment ด้านข้างเห็นไหม รถเดิมๆอันนี้คือสูงเดิมๆนะฮะสูงเดิมๆเลยนะ ก็ ยาง265ผมว่ามันก็ดูกระฉับกระเฉงนี้นะนี่สำหรับ ล้อเวกนะซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าล้อเดิมนะ10 กิโลนะเป็นล้อแท้นะเดี๋ยวนี้ก็จะมี หลายค่ายหลายแบรนด์เขาทำกันมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเลนโซ่อะไรเนี้ยแต่ว่า original ก็จะเป็นล้อเวก ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ fitment แบบเต็มกว่านี้นะเต็มกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนยางเป็น275 55 20นะผมใส่ได้เลยข้างหลัง ด้านหน้า ใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าอาจจะต้องมีการ custom นิดนึงนะสำหรับซุ้มล้อนะซึ่ง ตรงนี้เรา มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ พี่ๆที่มาออกรถกับทางผมนะครับก็เราจะทำการเก็บงานนะครับผมปาดซุ้มเลี้ยวติดเนี่ย ให้จุดศูนย์เลยนะครับผมก็ ของเราก็ทำกันมา ประมาณ น่าจะ 2,000 คันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ตัว Everest รุ่น 10 เนี่ย ไฟท้ายเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะตัวนี้เราเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็น เบิกศูนย์นะไม่ใช่ไฟแต่งนะครับผมเป็นเบิกศูนย์เลยนะเราเบิกศูนย์ของแท้ตัวนี้ก็คือ ก็มีประกันของศูนย์ให้นะครับผม นะ ปกติสีไม่ใช่สีนี้นะครับเป็นสีใสๆปกติไฟเขาใสนะฮะ ตัวที่เปลี่ยนนะครับผมก็คือตัวท่อนที่เป็นตรงฝาปิดนะตรงนี้คือของเดิมนะอันนี้ก็คือเป็นตัวแต่งนะครับผม สิ่งที่ทำเพิ่มก็คือติดฟิล์มนะครับ wrap ฟิล์มที่เป็นสีชาเข้าไปนะครับผม ตัวท่อไอเสียเนี่ยใส่เป็นท่อ HKS ปากประมาณ 5 นิ้วนะปลายคาร์บอนนะครับผมตัวนี้ก็เป็น Made in Japan นะครับเสียงแบบหล่อๆเท่ๆนะช่วยเพิ่ม แรงม้าแรงบิดด้วยนิดหน่อยนะก็ ถือว่ามันก็จะออกตัวกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เสียงมันก็จะเปลี่ยนด้วยทุ้มๆหล่อๆนะ สำหรับรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ท้ายให้นะครับผมสำหรับตัว Trend มีกล้องหลังที่มาจากโรงงานให้นะครับผมแล้วก็ตัวที่เราติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นตัว ฝาปิดไฟฟ้านะฮะตัวนี้เราสามารถติดเพิ่มได้นะครับผมเห็นไหมฮะ อันไหนที่มันไม่มีเราก็ติดเพิ่มได้นะตัวนี้ก็ รับประกันให้ด้วยนะสำหรับ ลูกค้าที่ออกรถและติดตั้งไปที่เรานะไม่ว่าจะเกิดปัญหา อะไรนะครับก็สามารถ เข้ามาเคลมได้นะผมนี่ฮะ เป็นไง นี่ครับมีปุ่มปิดด้วยนะครับ นิ่มๆนะครับคูลๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เติมน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ มาใกล้จบแล้วสำหรับกันนี้นะนี่ภายในมาดูกันตรงนี้นะฮะ ฝั่งผู้โดยสารนะครับผมฝั่งนี้นะฮะก็ เป็นเบาะธรรมดานะไม่เป็นไฟฟ้านะแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า ตัวนี้ก็ มันก็ง่ายนะเวลาเราสามารถนับ จำนวนแก๊กๆได้นะ เวลาแบบว่าใคร ไปโดยสารใครมาแล้วก็นับไว้กี่แก๊กกี่แก๊กนะนี่ ก็ เดี๋ยวเมียจะถามว่าใครปรับเบาะนะนี่เราก็จำไว้นะ ตำแหน่งอาจจะ mark ไว้นิดนึงนะสำหรับพี่ๆนะครับผม ก็แซวๆนะครับผม ก็สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่มีรถเนี่ยก็ทักหาผมได้นะเบอร์โทรผมอะ อยู่แถวๆนี้แหละนะ0917618526 ผมชื่อวัตฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ หรือว่าทักไลน์ก็ได้ ถ้าทักไลน์ก็อยู่ที่ ใต้คำอธิบายหรือว่า add ID Line @watford168 นะครับผมก็ หรือว่าพี่ๆที่ อยู่ต่างจังหวัดผ่านมากรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าอยู่แถวๆโชว์รูมเนี่ยก็สามารถ เข้ามาดูรถนะครับผมการตกแต่งนะซึ่งบางที เรา ดูผ่านรีวิวใช่ไหมดูผ่านวิดีโอนะมันก็แบบว่าดูแบบว่าเฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าบางที ลูกค้าได้มาเห็นของจริงมาเห็นแบบชุดแต่งนะก็ ผมบอกเลยว่าเกิดกิเลสท่วมท้นนะฮะ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ